Japan อร่อยสุดๆ
รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่อาซาฮิกาวะ ในวันนี้นั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมที่สวนสัตว์ที่มีชื่อว่า Asahiyama zoo กัน
สวัสดีตอนเช้านะคะของวันที่สองค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะ ภารกิจของเรานะคะยังคงดำเนินต่อเนื่องไป
อืม
เห็นแต่งตัวกันคิกขุคิกขุน่ารักมีเสือเสือบ้างวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปสวนสัตว์นั่นเอง
ไปส่องสัตว์ ไปเล่นสัตว์
ใช่แล้วค่ะ
เราจะจับบางคนไปเข้ากรง
ที่ จับใครเขาโกง
เออใครนะใครนะเนี่ย
มีหมีขาวเอาหมีขาวยังไม่ใส่
มีเสือด้วยเนี่ยเสือ
เอ
วันนี้เราจะเอาเสือ
อ
นี่เป็นในพรานล่าเสือ
นี่นายพราน มีนายพรานมาสองคนนะก็อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าที่นะคะอาซาฮิกาวะเนี่ยเขาขึ้นชื่อนะคะ เรื่องสวนสัตว์เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลย
อืม
นั่นก็คือ Asahiyama zoo
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะ Japan อร่อยสุดๆแล้วก็จะไม่พลาดนะคะ ไปชมน้องเพนกวินนะคะ
อืม
น้องหมีขาวน้องลิงอะไรอุ่งๆต่างๆ
ไปดูไลออน ไปดูไลออน อุงอุงหญิงหญิง
เอ อ <laughs> โอเค พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวรถมารับแล้วนะคะ รถมารับหน้าโรงแรมเลย โรงแรมนี้โอโมเซเว่นสะดวกสบายมากๆใช่แล้วค่ะ
ใช่ มีฟรี shuttle bus ไปถึงสวนสัตว์เลยเนาะ
สมกับโฮชิโนะรีสอร์ทสไตล์เลยพร้อมแล้วไปเลยค่ะลุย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 
ใช่แล้วไปเลยครับไปไปไป
舞い踊っちゃうよ one two three きらびやかなあんた私。
ระวังลื่นนะคะ ไปแล้วไปสวนสัตว์กัน
ไปดูเพนกวิน
テーブルの上の話が
จากโรงแรมโอโมเซเว่นจะมี shuttle bus คอยบริการรับส่งที่สวนสัตว์ Asahiyama zoo ใช้เวลาเดินทางไม่นานก็ถึงที่สวนสัตว์แล้ว
ようこそいらっしゃいませ。さあ舞っちゃおうか。開園ちゃおばんぐりまんまい
ถึงแล้วค่ะ
せーのでやっちゃよいよいよい。
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ลงจากรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอยู่ตรงทางเข้าสวนสัตว์ก็เจอแบบว่าร้านของฝากเต็มเลย อยากได้ไหม
ของเล่นน่ารักน่ารักเพียบเลยอ่ะ
<laughs> ตุ๊กตาแบบว่าน่ารักเนาะน้องอุ๋งน้องอิงเต็มไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะอันดับแรกเนี่ยเรานะคะก็จะไปดู Penguin Palace ก่อน เพราะว่าเขาจะเริ่มที่ สิบโมงสี่สิบห้า เดี๋ยวไม่ทันเออจากนั้นก็จะ run ไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาดูทางนี้นี่นี่หมุนมาหมุนมามาทางนี้น้องๆนี่ทั้งหมดเลยที่จะมีโชว์นะคะในวันนี้ เออ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องทำเวลาอยู่ดูไม่ครบ โอเคพร้อมไหมปาตามพี่ปูไปพี่ปูไปรอข้างในแล้ว
อ่าระหว่างที่เรารอเพนกวินพาเลทนะครับ อยู่ด้านหลังเพนกวินพาเลทก็จะมีนี่เลยยีราฟคอยาวๆให้เราเล่น เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเพนกวินจะมาแล้วก็มาดูยีราฟก่อนตรงนี้นี่ ยีราฟน่ารักไหม น่ารักเนาะใครจะไปคิดว่าเมืองหนาวมียีราฟ ดูยีราฟก่อน อ่าตอนนี้เรากำลังยืนรอเพนกวินอยู่เนาะไหนเนาะ
ใช่
ก็ดูเพนกวินน่ะเดินไม่รู้ความเร็วกี่กี่เมตรต่อชั่วโมงก็ไม่รู้นะว่าจะถึงตรงนี้
ดึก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 นะ
เดินน้องเน่งน้องเน่ง
อ่าอ่าอ่าแสดงว่าใกล้มาแล้วแสดงว่าใกล้มาแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ไหนน้องอยู่ไหน
เมื่อมาถึงเวลาเหล่านกเพนกวินตัวน้อยก็พามาเดินขบวนพาเหรดแถวยาวมาให้พวกเราได้ชมกัน
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างทุกคนไปชมเพนกวินน่ารักไหม เราแทบจะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องใกล้ๆเลยนะคะ แต่ว่า
อ่า
คือวันนี้ถือเป็นวันอาทิตย์ไงคนเยอะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกันนะคะ
เนี่ยเขาบอกไปเป็น Sea Museum อ่ะจะไปเป็นแมวน้ำ
ไอเอาอุ๋งอุ๋
ไปอุ๋งอุ๋ง
ง
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I
อ๋อ
เป็นพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆจนเป็นนิสัย
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลจริงว่าว่าจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหมีมันชอบมาเดินหมุนตรงต้นไม้ที่เดียว เดี๋ยวค่อยดูนะมันจะหมุนจริงหรือเปล่า
บอกแล้วบอกแล้วว่าเขาตั้งโปรแกรมมาดี
ไปแต่ก็ไม่
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนเอุอ
หม น
จุดเดิมทุกครั้งเลยนะ
หมุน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 
หมุนต้องจุด
เออ โอเคป่าป่าอย่า จะดูอะไรอีก
เจ้าแพนด้าหน้าแดงก็เป็นตัวเอกในสวนสัตว์นี้เช่นกัน
Japan อร่อยสุดๆ
ข้างหลังเรานะคะ ก็คือเจ้านกฮูกหิมะค่ะ มองเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะตัวมันขาวกลมกลืนกับหิมะมากๆเลย แต่ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันนะคะ ขาวกว่าหิมะอีกนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ด้านบนหลังคา เดี๋ยวตามไปดูกัน
มา
เขาน่ะบอกโอ้ย
หลังจากที่เราไปชมสัตว์น่ารักน่ารักมาทั้ง่สวนสัตว์แล้วนะคะ
ใช
ก็ได้เวลากลับมาตรงที่ทางเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับอืม
เดี๋ยวเราจะไปชม souvenir กันค่ะว่าที่สวนสัตว์แห่งนี้นะคะอาซาฮิยาม่านะคะ
ครับ
มีอะไรน่าซื้อน่าช็อปบ้างนะคะ เห็นตุ๊กตาอุ๋งๆเต็มเลย ตามพวกเราไปดูนะ
อืมเผื่อซื้อไปฝากเนาะ
เดี๋ยวนะ อันดับแรกเจอยีราฟก่อนเลย <laughs> น่ารักมาก
ขนมเพียบเลยอ่ะ
ขนมเพียบเลยนะ
อืมขนมเต็มเลย
มันฝรั่ง Hokkaido ค่ะ
มันฝรั่ง Hokkaido
เออเป็น butter potato ด้วยนะอันนี้
เขาดังอยู่แล้วอะเป็นแบบว่าคล้ายๆจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เอาอันนี้อันหนึ่ง
เคลือบช็อกโกแลตนมเหรอ
เอาอันนี้อันหนึ่ง
คุกกี้นิดนึง
เฮ้ยเป็นแม่เหล็กหมดเลยอ่ะ ติดตู้เย็นได้เนอะ
อ้าวเคอรี่ Hokkaido นี้ดูโอตาเตะ
น่ารักมากเลยนะคะ หลังจากที่มาเที่ยวสวนสัตว์แล้วนี่เราสามารถมาเลือกซื้อนะคะ ของฝากขนมตุ๊กตาต่างๆ โอ้ยน่ารักมากมายเลย อ่าหลังจากที่พาไปชม souvenir น่ารักน่ารักแล้วนะคะก็ได้เวลาอาหารเที่ยงของเราแล้วนะคะ
ใช่แล้ว เราจะมากินกันนะครับที่ร้านนี้นะครับ Garden Terrace Lion นะครับ
ใช่แล้วค่ะ อยู่ตรงที่ East Entrance เลยนะคะ ก็คือตรงทางเข้าของเรานะคะ
ใช่แล้ว
ที่ลงจาก shuttle bus มานะ
อืม
ที่นี่นะคะรวมเมนูขึ้นชื่อของเกาะ Hokkaido ไว้มากมายเลยนะคะ
ใช่ครับ
เราสั่งหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบูตาด้ง แกงกะหรี่
อ่า
ramen นะคะแฮมเบอร์กอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวตามไปดูกันว่ามันจะเด็ดดวงแค่ไหนนะคะ
ใช่แล้วไป
ตามพวกเราไป
มื้อกลางวันที่สวนสัตว์แห่งนี้เราเลือกทานอาหารที่ห้องอาหาร Garden Terrace Lion
แล้วอาหารของเรานะคะก็มาถึงที่แล้วค่ะ โอ้โห
อืม
น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะตอนแรกดูเมนูข้างหน้านึกว่าจานเล็กใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ เพราะว่าดูรูปแล้วมันดูเล็กๆ
ใช่
เอ
แต่พอมาของจริงแบบแซลมอนนี่แบบเกือบครึ่งตัว
อ
ใหญ่เลยอ่ะ
เออใหญ่มากเลย
ใช่
ยอดของพี่อ้อมนะคะ เป็นซุปแกงกะหรี่นะคะ ชื่อดังของ Hokkaido กับปลาแซลมอนชื่อดังเหมือนกันราดด้วยทาร์ทาร์ซอสของพี่อ้อมกับชี่เหมือนกัน
อืม
ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เยน
ครับเอาของพี่ปูเป็นบูตาด้งนะครับของขึ้นชื่อของ Hokkaido เลย
อืม
อันนี้ก็ราคาพันสี่ร้อยเยน
โอ้โห
เมนูของน้องนายนั้นเป็นชุดแฮมเบอร์กกับกุ้งทอด ส่วนของน้องไอซ์นั้นเป็นข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอด น้องอ้อมเป็นชุดสุดคุ้มไข่เซนด้งบวกกับ ramen
เป็นไคเซนโดมินิ
เป็นไคเซนด้งไคเซนด้งกับ ramen คู่กัน
อืม ถือว่าราคาคุ้มมากถูกมากเลยนะ
คุ้มได้สองอย่างเลย
สุดยอดมากๆ แล้วก็ทุกคนนะคะมี
มา มี soft drink
soft drink กันทุกคน
refill refill
ใช่ เพิ่มราคาเพียง สี่ร้อย เยนเท่านั้นนะคะ มีทั้ง soft drink มีซุปด้วยใช่ไหมคะ
มีชากาแฟตึม
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยอ่ะ
มา
พร้อมหรือยังทุกคน
แล้วอิ
พร้อมแล้วก็ いただきま
อิตาดากิมา
す
นี่มา
กรอบกรุบกรุบกรุบ
อืม
ลองแซลมอนก่อนดีกว่าอ๋อ
มัน
โอ้ เนื้อแน่นมาก
อืม
อืมกัดเลย ละลาย
ต่อไปจะถึงช่วงเทรด <laughs> ช่วงแบ่งกันมาลองชิมดูซิ อันนี้มันเป็นซุปกะหรี่เนาะ
มันฝรั่งบดอร่อยมาก
อือหือ
กินยัง อืม อร่อย
เออ
อร่อย
ซุปมันแบบว่ามีรสชาติแบบเค็มๆแบบมันไม่ได้เผ็ดมากเพราะมันยังไม่ใส่พริกใช่ปะ
เนาะ ไม่รู้
มันก็กินง่าย
พูดต่อ
กินง่ายกินง่าย
หยิบหมูมากินแล้ว
กินง่ายมากซุปอะ
อืม
หมูอร่อยไหมล่ะ
อืม
หมูอร่อยไหม
ติดมันติดมัน
ramen ดีมากซุปกลมกล่อม
อืม
เส้นก็แบบหนึบๆอร่อยมาก
วันนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวกินก่อนนะคะ แล้วตอนเย็นเราก็จะไปทำภารกิจร้านอาหารเย็นที่โรงแรมอีก
อืม
โอ
หนึ่งร้าน
อืม
้ยไม่หมดนะ
ยังมีอีกเหรอตอนเย็น
ยังไม่จบกันเท่า
ยัง
ทั้งวันเลยวันนี้
นี้
ยังมันต้องกินอีก
เพราะฉะนั้นอันนี้กินให้เต็มที่ เดี๋ยวไปเดินเล่น
ใช่
แล้วก็ค่อยไปนะคะ ทานอาหารเย็นที่โรงแรมต่อนะคะสำห่รับ
ใช
รอย่อยก่อนเนาะ
วันนี้นะคะที่สวนสัตว์นะคะอาซาฮิยาม่าซูนะคะ
อาซาฮิยามะซู
โอ้โหเขาเรียกว่าเด็ดนะคะทั้งสัตว์น่ารักน่ารัก แล้วก็อาหารเนี่ยอร่อยสมกับสโลแกนของเราเลยนะคะว่าสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุด
กับรายการ Japan อร่อยสุดๆ เย
เย้
แซ่บเวอร์
้
Japan อร่อยสุดๆ
หลังจากกลับมาจากเที่ยวสวนสัตว์แล้ว เราก็จะมาทานอาหารเย็นกันที่โรงแรมโอโมเซเว่นที่ห้องอาหารโทเคนซึ่งเป็นร้านอาหารจีนแสนอร่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่อ้อมก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ของโรงแรมโอโมเซเว่นค่ะ เราจะพาไปทานอาหารจีนกันนะคะ ที่ชื่อว่าร้านนะคะโชเกนค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในร้านนะคะ พี่อ้อมเห็นตรงนี้ค่ะ เขามีจัดนะคะ ตุ๊กตาฮินะอยู่น่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน สวยมากๆ ชุดหนึ่งนี่แบบราคานะคะ หลักแสนถึงหลักล้านเลย เพราะตรงนี้ชุดใหญ่มากๆเลยนะคะ น่ารักจริงๆเลยตรงนี้นะคะอ่ะตามพี่อ้อมนะคะ ไปชิมอาหารกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เมนูตามนี้เลยค่ะ เราเข้ามาถึงในห้องอาหารโทเค็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแหม
เย้
เมนูนะคะมาเป็นเซตเต็มโต๊ะเลย
ใช่
เยอะมากๆเลยนะคะ เริ่มจากจานจานแรกมันเป็นออเดิร์ฟรวมนะมีไก่
เซตเมนูที่ทางโรงแรมจัดให้เรานั้นก็คือออเดิร์ฟรวม
คือที่อาจจะไม่
กุ้งผัดซอสเผ็ด
อาหารจีน
มาโบโตฟุ
ไม่มากอันนี้กุ้งผัดซอสเผ็ด
หมูผัดซอสเปรี้ยวหวานเกี๊ยวซ่า ไก่ทอด
มาโบโตฟู
และโอโคเกะ
อ่า
อันนี้หมูเปรี้ยวหวาน
หมูเปรี้ยวหวาน
หมูเปรี้ยวหวานเหรอเราตั้งชื่อเลยเนาะอาซายา
ใช่เกี๊ยวซ่า
อันนี้อะไรอ่ะ
ไก่ทอดไก่ทอดซอสเผ็ดไก่ทอดเผ็ดด้วย
ไก่ทอดซอสเผ็ด
ไก่ทอดซอสเผ็ดจริงๆ
ไก่ทอดซอสเผ็ด
เออ ไก่ทอดเผ็ดอ่ะเขาบอก spicy อะนะ
อันนี้มันเป็นข้าวผัด
โอโคเกะ
โอโคเกะข้าวผัดโอโคเกะ
อ่ามันจะเป็นเหมือนใช้เหมือนแบบว่าข้าวตังอะค่ะ
อืม
เอาไปทอดเสร็จแล้วก็จะราดน้ำเหมือนน้ำราดหน้า
อ่า
อ่า
โอเค
น่ากินมากเลยอ่ะเนี้ย
เออน่ากินใช่ไหม ทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเรามาเตรียมลุย
ไป
อิตาดากิมั
อิตาดากิมา
นี่มา
ส
เอาแล้วชิมแล้วโอ้โหแบบไม่ต้องเลือกเลยอาหารอยู่ตรงหน้าทุกคน
จ้า
อ่าเลือกอะไรก็ชิมเลย
ชอบ ชอบอาหารจีนเดี๋ยวโตฟูก่อนนะ
อะไรอยู่ตรงหน้าเราก็ซัดเลยเนาะ
ขอชิมโตฟูก่อน
เอาเลยค่ะ พี่อ้อมเริ่มที่แมงกะพรุน
ครับ อันนี้มันเรียกว่าเซนไซ
แล้วเรากินอาหารจีนแล้วเราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
อืม อืม
ใช่ แปลกใหม่มีอะไรแบบแปลกใหม
เอ้ยแต่แต่ก็ทำสวยเนาะ
่
อืม
ขนาด
โอ้โอ้โห น้องไอซ์กินเข้าไปแล้ว
หมดแล้วด้วย
เต้าหู้เด็ดมาก
ทุกคนกินออเดิร์ฟก่อน
อืม
ที่ร้านโทเกนนั้นถือว่าเสิร์ฟอาหารจีนได้เด็ดขาด
ไก่อะไรไก่ทอด
ไม่กรอบมาก
มากๆผู้ที่ชอบอาหารจีนในทีมรายการเราถึงกับเอ่ยปากชม
ต้นหอม
มามาโอมาโอ
แบบไม่หยุดเลยทีเดียว
ไก่นี่ก็อร่อย
โอ้
กุ้งอร่อย กุ้งยัง
เดี๋ยวอร่อยหวาน
กุ้งอร่อย
งาน
มีความเผ็ดนิด
มาโบโตฟูอ่ะมันมันไม่ได้รสจัดมากเขาเลยให้ให้ให้พริกมาเพิ่มใช่ไหม
ผัดไทย ใช่
ๆอืม ไก่กับไอ้ซอสต้นหอมเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาชอบมากเลยนะ ถ้ามาร้านอาหารจีนอะไอเมนูเนี้ยมันจะคู่กับเครื่องดื่มเขาเลยแหละ
อืม
คือแบบทุกคนจะชอบกินกันมาก ใช่ อยากได้เกี๊ยวซ่า
ชิมอันนี้ดีกว่าข้าวตัง
เข้ม เข้ม ตอนนี้ทุกคน
กุ้งเนี้ยอร่อย
บอกแล้วว่ากุ้งอร่อย
กุ้งน่าจะอร่อยสุด
กุ้งอร่อยมาก
กุ้งก็อร่อยตอนแรกดูแล้วแบบ เออ
สีมันดูแบบ
กินไหม
เออ ดูเหมือนแบบเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ย
คิดไปแล้วอะว่าแบบ
เป็นไงวะ
แต่นี้ทางร้านเขาก็เลือกจัดชุดอาหารมาให้เราว่า อันเนี้ยเด็ดอร่อย ขนาดที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โรงแรมญี่ปุ่นที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียก conservative นิดนึงอะยังมีอาหารจีนที่แบบเด็ดขนาดเนี้ย
อืม
สอง action
ระหว่างที่พวกเรากำลังกินแบบอร่อยอร่อยเนี่ยนะคะ พี่อ้อมขอสรุปนิดนึงนะคะว่าการเดินทางมาที่โรงแรมโอโมเซเว่นนั้นไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆที่มีแผนมาเที่ยวที่ Hokkaido เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะอาซาฮิยาม่าอยู่แล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกคือชอบไปเช้าแล้วก็เย็นกลับ
อืม
คือบางคนเขามากับทัวร์ไงใช่ไหมพอมากับทัวร์ทัวร์ก็จะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นต่ออะไรเงี้ยแต่พวกเราเนี่ยอยู่มาทั้งหมดสามคืน
อืม
ก็เลยรู้ว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเยอะน้องไอซ์ชอบอะไร
ที่เมืองนี้เหรอ
ใช่
ที่เมืองนี้ชอบสกี
เออคามุยสก
เออเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่
ี
niseko เนี่ย
อืม
คนเยอะมากเพราะว่าแต่ว่าวิวสวยแต่ว่าที่คามุยสกีลิงเนี่ยไม่ใช่ว่าวิวไม่สวยวิวมันก็สวยของมันเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะไม่เหมือนแบบเวลาตอนขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็ชิลดีมีของกินร้านกาแฟนั่งจิบ
อืม เออ อืม อือฮึ
จิบกาแฟจิบโอวัลตินได้เหนื่อยๆแล้วก็อ่ะพร้อมแล้วก็ค่อยลงไป
อือฮึ
ค่ะอันนี้ชอบที่นี่
อืม ส่วนที่ก็ต้องชอบแน่เนาะอาซาฮิดาเตะ
อาซาฮิดาเกะเหรอ
เราได้เราได้รูปเช็คอินกันสวยๆหลายรูปเลยนะซึ่งพี่อ้อมบอก
ถูกต้อง
อืม
ไปแล้วว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดใน Hokkaido เพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าใครมีโอกาสนะ
อืม
ขับรถไป เก้าสิบ นาทีถึง ได้รูปเช็คอินสวยๆเหมือนน้องชี่กับพี่อ้อม
อืม อื
ถูกต้อง
อืม
ม
สุดยอดมากเลยที่นี่ควรไป ส่วนกูรูพี่ปูชอบ
ครับ จริงๆชอบทุกอย่างของโอโมเซเว่น
อ่า
โอ้โห
อาหารอร่อยนะ
ใช่
อืม
ห้องสวยด้วยห้องเราดีดี
อ่า
เอ้
อ่า
ย
ห้องเราดีดี
จริง
ห้องเราดีดูดินอนสบายแบบว่าเปิด
นอนสบาย
ออกแนวตกแต่งเป็นแนวไหนยุโรป
ขึ้นมา เป็นแบบเป็น
เออ
ยุโรป
ยุโรป
อืม
modern
cottage
อ่า
อังกฤษ cottage ไอ้
อืมใช่
ห้องที่โรงแรมมันมีหลายหลายหลายประเภทนะคะ
เนาะเหมาะกับเรา
อย่างที่บอกว่าเขาพยายามทำมาเพื่อให้ตอบรับต่อความต้องการของนักท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่พี่อ้อมชอบมากก็คือเป็น โอโมเรนเจอร์
โมเรนเจอร์
อ๋
คือ
อืม
อใช่ใช่
ทางโรงแรมเนี่ยแบบพยายามที่จะช่วยเขาเรียกว่าอะไรท้องถิ่นอะ
ไกด์ไกด์
เออช่วยช่วยให้แบบว่าทำให้คนอะอยากจะมาเที่ยวหรือคนที่ไม่รู้ว่า
อืม เขากังวลว่ากินอะไรดีอืม
เออจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบคล้ายๆแบบบ้านเราเนาะที่แบบว่าช่วยกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น
บ้านเรา
อ่าฮะ
ให้คนมาเที่ยวแล้วก็ใ
อืม
ใช่แล้ว
ห้รู้ว่าจะไปยังไงบ้าง จริงๆมันมีตั้งห้าสีเราไปได้แค่สีเดียวอยู่เลยอะ
สีเดียวยังมีเวลาแค่สีเดียวเพราะว่า
<laughs>
มันมีนอกจากกินแล้วอะเขามีช้อปปิ้งด้วยนะ
ช้อป
อ๋อ
เขาพาไปช้อปปิ้งด้วยแล้วเขาพาไป
ปิ้งอะอยากไป
ไปเที่ยวกันแบบเป็นผับเป็นอะไรอย่างงี้
แบบ ใช่
ใช
มีมีชิลมี่ chill out ด้วยสีแบบแถวเฉพาะ
โอ้มีหมดครบครัน
อืม
เลยอะเฉพาะ woman เลยนะ
กิจกรรม adventure ก็มี
แล้วก็จริงๆแล้วมีอันนึงที่บอกว่าพาไปสตรีทฟู้ด
พาไป street food
ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่มีไม่มีเวลาอะไรเงี้ยไม่งั้นก็น่าสนใจนะคะ
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเออเพราะฉะนั้นน่ะเมืองนี้มันมาไม่ยาก นั่งรถบัสนะคะจาก
ใช่
sapporo มาก็ได้นะคะ หมายถึงว่า
เดี๋ยวนะ อืม
หรือใครจะนั่งเป็นเอ่อ เจ อาร์ก็มาถึงเลย
จะ อาซาฮิกาวะ station
โรงแรมเนี่ยเดินจาก station มาก็คือ เก้าร้อย เมตร แต่ เก้าร้อย เมตรแบบชิลๆอ่ะ
อากาศเย็นสบาย
เออ ใช่ค่ะ เดินช้อปปิ้งได้ระหว่างทางเลย เพราะว่ามันจะมีถนนเฮวาดอริใช่ไหมคะ ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของเขาเนี่ย
อืม
ยาวตลอดตั้งแต่สถานีอ่ะจนเลยโรงแรมเราไปอีกบล็อกหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะแบบไม่มีอะไรทำเลย มีทางร้านอาหารนะคะมีห้างเยอะมาก
อืม
ห้างแบบ local อ่ะ
อืม
ที่ไม่ได้แบบเจอที่อื่นง่าย พี่อ้อมไปเจอร้านร้อยเยนมาโอ้โห
ใช่
อืมของเยอะมาก
ร้อยเยนนะจ๊ะหมดไปแบบประเภทว่าทำ tax refund ได้เลยอะ
อืม
<laughs> เยอะจริงๆ
อันนั้นก็ถูกอันนี้ก็ถูกใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่าลืมถ้ามาเที่ยวที่อาซาฮิกาวะแล้วเลือกพักโรงแรมที่โอโมเซเว่นเหมือนพวกเรา รับรองได้ว่าจะได้ห้องพักที่สวยงามและสะดวกสบาย แถมยังมีกิจกรรมที่นั่นแบบสุดๆ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะทีม Japan อร่อยสุดๆนะคะ ก็ขอจบนะคะทริปที่ห้องอาหารโทเกนแห่งนี้เลยนะเรียกว่าอิ่มอร่อยนะคะ
ใช่
สมกับสโลแกนของพวกเราเลยนะคะว่าสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุ
กับรายการ Japan อร่อยสุด
ดๆ เย้ โอโมเซเว่น
พิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ Japan อร่อยสุดๆ เช่า Pocket Wi-Fi ในราคาสุดคุ้มจาก w i h o สี่ จี Pocket Wi-Fi แบบ Unlimit เพียงวันละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สนใจจองผ่านเว็บไซต์ด้านล่างได้เลย
Japan อร่อยสุดๆ
ตอนนี้นะครับพี่ปูอยู่ที่อาซาฮิกาวะนั่นเองนะครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณลบแปดนะครับ เย็นนิดนึงนะฮะ หูชาเลยตอนนี้ นี่ว่ามินเนี่ยนใครอยากได้ มินเนี่ยนน่ารักมากๆเลยนะครับ Made in Japan หรือเปล่า ก็ใช่ อ่ะ อันนี้ด้วยอยากได้ไหมใครอยากได้กติกานะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่นะครับเพื่อนๆนะครับ กดไลค์เพจ Japan อร่อยสุดๆนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยว่าอยากจะให้เราพาไปไหนนะครับ ชอบอาหารอะไรที่เราแนะนำไปในเทปนี้นะครับ คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็สามนะครับ ช่วยแชร์โพสต์นี้ให้เรานิดนึงนะครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจะได้ไอตัวนี้ มินเนี่ยนนี่เองนะครับ น่ารักไหม มาลุ้นกันเลย
舞い踊っちゃうよ one two three きらびやかなアンダーザシー。
โอ้ต้อง
โห
ก็
คลุกว่ะคลุกอย่างนี้เลยอ่ะ
กุ้งเลยใช่ไหม
คลุก
มากเลยอ่ะ
โอ
ขอโซนนี้ยังไม่ได้จิ้มเล้ยเนี่ย หอยนางรม
เออซุปก็มาจ้า
โอ้โห อวบใหญ่มาก
Japan อร่อยสุดๆ